สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับรายการกว่าจะมาเป็นไทยวันนี้ก็ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผมธีรพัฒน์ tserirangsan ก็จะมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับของชาติของเรา ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยบรรพบุรุษที่ช่วยกันสร้างชาติไทยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เขาสร้างกันมาอย่างไร เราจะเห็นได้ว่าประเทศในอดีตรัฐในอดีตบางรัฐซึ่งเคยก่อกำเนิดขึ้นมานั้นก็สูญหายไปมากมายทีเดียวครับ บางรัฐก็เติบโตเติบใหญ่จนกระทั่งกลายมาเป็นประเทศในปัจจุบันนี้เนี่ย ในอดีตกับปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังลองนึกภาพเสียใหม่นะครับมันก็คงไม่เหมือนกับแผนที่โลกในปัจจุบันนี้นะครับ ในอดีตนั้นเนี่ยอาจจะมีรัฐเล็กรัฐน้อยต่างๆมากมายเหลือเกินที่เกิดขึ้นในอาณาบริเวณของสุวรรณภูมิหรือแหลมอินโดจีนนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องพยายามที่จะเล่าเรื่องในอดีตนะครับก่อนที่จะมาเข้าสู่อาณาจักรสุโขทัยเพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ได้มองเห็นภาพนะครับภาพในอดีตว่าเป็นมาอย่างไงของบริเวณนี้ซะก่อนแล้วถึงจะวกเข้ามาว่าชนชาติไทยเรานี้นะครับมาจากไหนอพยพมาหรือเปล่าหรือว่าตั้งรกรากอยู่ในบริเวณนี้มาตั้งแต่อดีตเราจะได้ช่วยกันสืบหาความจริงนะครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยเรื่องของประวัติศาสตร์นี่ก็ต้องยอมรับกันนะครับท่านผู้ฟังครับมันอยู่ที่ว่าหลักฐานหลักฐานในอดีตที่เราค้นพบมันมีมากน้อยประการใด เพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่ชัดเจนนะครับ การสันนิษฐานอะไรต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องที่ อาจจะมีทั้งส่วนที่เป็นข้อเท็จแล้วก็เป็นทั้งส่วนที่เป็นข้อจริงคือมันก็เป็นได้แค่แฟกต์หรือว่าข้อเท็จจริงมันอาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้เต็มที่นะครับว่ามันเป็น truth หรือว่าเป็นความจริง เพราะฉะนั้นผมได้พยายามที่จะเล่าเรื่องรัฐในอดีตที่เราพยายามหาหลักฐานขึ้นมาได้ครับเช่นอาจจะพงศาวดารของจีนหรือว่าของอินเดียอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าในอดีตนั้นเนี่ย แหลมอินโดจีนของเรานั้นนี่นะครับมันมีความเป็นมาอย่างไร เมื่อวานนี้ผมพูดถึงอาณาจักรจำปา ก็มาถึงตอนช่วงปลายๆของรัฐจำปา คือในช่วงที่จำปากับยวนนี่นะครับก็มีเรื่องระหองระแหงกันตลอดมา จนกระทั่งครั้งล่าสุดนั้นกษัตริย์ยวนนี่นะครับอดีตกษัตริย์ยวนนี่ก็ไปให้คำมั่นสัญญาว่าจะประทานพระธิดาให้แก่พระเจ้าชัยสิงหวรมันของจาม ก็ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆเข้าเนี่ย พระเจ้าชัยสิงหวรมันก็ส่งขันหมากไป ไปขอนะครับ ถึงขนาดยอมสละดินแดนตอนเหนือของประเทศจำปาเนี่ยครับให้ให้ยวนในวันที่ทรงอภิเษกกับเจ้าหญิงยวนเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะบาปเคราะห์ของจำปาหรืออย่างไรก็ไม่ทราบเนี่ยนะครับที่ว่าพระเจ้าชัยสิงหวรมันเนี่ย เมื่อตอนที่ ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ก็ต่อสู้ต้านทานศัตรูไม่ให้มายึดเอาดินแดนจาม แต่พอขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยก็เอาดินแดนของจามประมาณสองมณฑลด้วยกันเนี่ยไปแลกกับสตรีเพียงคนเดียว ฝ่ายยวนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับยวนเองก็ไม่ไม่ประสงค์ที่จะเสียสละพระธิดาของอดีตกษัตริย์เยิ่นตนเนี่ยนะครับมาให้เป็นมเหสีของพระเจ้าสิงหวรมันแต่ว่า ด้วยความที่ไปรับปากเขาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องยอมให้เจ้าหญิงยวน ซึ่งนักโบราณคดีก็สันนิษฐานว่าจะเป็นพระนางปรเมศวรีราชธิดา มาเป็นพระมเหสีก็ปรากฏว่าพระเจ้าชัยสิงหวรมันนั้นเมื่อได้เจ้าหญิงยวนมาเป็นพระมเหสีได้ไม่นานก็สิ้นพระชนม์ลงเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อพระเจ้าแผ่นดินยวนทรงทราบข่าวก็โปรดให้แต่งขุนนางผู้ใหญ่ไปขอรับพระคณิตภคินีคืนกลับมา แต่ก็เป็นความลำบากอยู่ไม่น้อยทีเดียวเพราะตามประเพณีของจามเนี่ย พระมเหสีนั้นจะต้องโจรเข้าสู่กองเพลิงครับบนเชิงตะกอนของราชสวามีแต่ว่าขุนนางยวนก็เจรจาแก้ไขความลำบากในข้อนี้อยู่นานในที่สุดก็ได้พระมเหสีของพระเจ้าชัยสิงหวรมันกลับคืนไปประเทศยวน เมื่อพระเจ้าชัยสิงหวรมันสิ้นพระชนม์แล้วนี่นะครับโอรสของพระองค์ก็ทรงพระนามว่ามเหนทรวรมันก็เสด็จเสวยราชย์ ในรัชกาลนี้จำปาก็วิวาทกับยวนอีกก็เรื่องไอ้มณฑลทั้งสองนี่นะครับที่พระเจ้าชัยสิงหวรมันไปยกให้ยวน ก็ปรากฏว่ารบกันไปรบกันมายวนก็จับเอาพระเจ้ามเหนทรวรมันเนี่ยนะครับไป ก็คือชนะศึกนะครับ พอชนะศึกแล้วก็จับเอากษัตริย์จำปาไปแล้วก็ตั้งอนุชาทรงพระนามว่าเจดะอาบาเนียมครับเป็นกษัตริย์แทน แต่ว่าก็ลดศักดิ์ลงมาเป็นเจ้าประเทศราชนะครับชั้นสองของยวนเท่านั้นเองก็หมายความว่าจำปาตอนนี้ก็ตกเป็นส่วนหนึ่งของรัฐยวนแล้วนะครับ ต่อมาเจดาอาบาเนียมก็เป็นกบฏตั้งตนเป็นกษัตริย์ชื่อว่าพระเจ้าเจนัง แต่ไม่ช้าก็ถูกพวกยวนยกกองทัพมาปราบก็เสด็จหนีภัยไปอยู่ที่ชวาครับ พอมาถึงตอนนี้รัฐจำปาเองก็ไม่มีกษัตริย์ยวนจึงตั้งหัวหน้าทหารจามคนหนึ่งชื่อว่าอานันท์เป็นผู้ปกครอง แล้วก็ให้เป็นคล้ายๆกับข้าหลวงต่างพระองค์นะครับ แต่ต่อมาไม่ไม่ช้าไม่นานนี่อานันท์ก็เมื่อมีกำลังกล้าแข็งขึ้นก็ปลดแอกจากยวนครับโดยไปประจบประแจงจีนครับ ขอให้จีนมาช่วยก็ปรากฏว่ายวนก็ยกยกทหารมาปราบอานันท์ แต่อานันท์คนนี้ก็เก่งนะครับกษัตริย์อานันท์นี่ก็ตียวนแตกไปแล้วก็ประกาศตนเป็นอิสระไม่ขึ้นกับยวน รัฐจามนี่ก็สืบกษัตริย์ต่อมาอีกรวมทั้งสิ้นสิบสี่พระองค์ด้วยกัน เหตุการณ์ก็ปรากฏอยู่ในช่วงระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันแปดสิบหก ก็คือประมาณเอ่อเกือบเกือบสองร้อยปีนี่นะครับ ก็มีแต่เรื่องรบกับยวนครับมีทั้งแพ้ชนะสลับกันไปสลับกันมาบางคราวจามก็ชนะยวนก็ตีเตลิดขึ้นไปถึงเมืองหลวงยวนก็มี บางคราวก็กลับแพ้ย่อยยับ แต่ว่าเวลาจามแพ้ทีไรนี่นะครับก็จะเสียดินแดนเนี่ยร่นแคบลงมาทางใต้ทุกที ท่านผู้ฟังก็ลองนึกภาพนะครับจำปานี่ก็คืออาณาบริเวณของยวนใต้ ส่วนยวนตอนนั้นก็คือยวนเหนือนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลารบกันทีไรจามแพ้นี่ก็ถอยลงมาถอยลงมานะครับลงมาทางทิศใต้ ในที่สุดพระเจ้าแผ่นดินจามองค์สุดท้ายพร้อมด้วยข้าราชบริพารก็เสด็จหนียวนไปพึ่งบารมีของเขมรครับ หลังจากนั้นจามก็ไม่ฟื้นตัว ก็นับเป็นอวสานของรัฐจามด้วยประการฉะนี้นะครับ รัฐจามก็สาบสูญสิ้นชื่อกลายเป็นอาณาเขตของประเทศยวนไป ก็ยังคงเหลือพวกจามที่สืบเชื้อสายอยู่ในยวนตอนใต้ใต้ตอนใต้นี่นะครับก็ประมาณ ไม่กี่หมื่นคนนะครับ แล้วก็มีอยู่ในเขมรบ้าง จามพวกนี้ก็จะนับถือศาสนาอิสลามส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็นับถือศาสนาฮินดูเนี่ย แต่ว่าการนับถือศาสนาก็เป็นไปอย่างเขาเรียกว่าเลือนๆนะครับสักแต่ว่าพอจะมีเขาว่าเป็นลัทธิฮินดูเท่านั้น เราก็รู้จักจามในพงศาวดารของสยามเราเองนี่นะครับเคยได้ยินไหมครับคำว่าทหารกองอาสาจาม เคยมีคำคำนี้อยู่ แต่ว่าเรื่องราวของจามจะเป็นมาอย่างไรอยู่ที่ไหนก็ไม่ค่อยมีผู้รู้นัก จะรู้ก็แต่เพียงพวกจามที่เป็นแขกอยู่ในเขมร เพราะว่าเวลาที่เราไปตีเขมรเราก็กวาดต้อนพวกจามในเขมรเนี่ยกลับมาด้วย พอกลับมาก็มาสืบเชื้อสายอยู่ในประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้ก็มีนะครับพวกแขกจามนี่นะครับ ถ้าเราอ่านพงศาวดารของชาติจามก็จะรู้สึกสมเพชสลดใจใช่ไหมครับ จามเคยมีอาณาเขตใหญ่โตนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมาในอดีต แล้วก็เสื่อมสูญสิ้นชื่อไป ถูกศัตรูคอยรุมรังแกอยู่เสมอหาเวลาว่างศึกก็ได้น้อย ทั้งนี้ก็เพราะจามไม่รู้จักระมัดระวังตัวครับ เวลาที่ไม่มีศึกนอกก็เกิดศึกในคือแย่งชิงกันเป็นใหญ่ไม่สามัคคีกัน คราวใดที่จามมีกษัตริย์ที่ทรงปรีชาสามารถกล้าแข็งในสงคราม จามก็รุ่งเรืองขึ้นครั้งหนึ่ง ครั้นแล้วพอกษัตริย์องค์ที่สืบต่อมาหย่อนความสามารถอ่อนแอบ้านเมืองก็ผันแปรไปถูกศัตรูภายนอกยกเข้ามารุกรานเบียดเบียนย่ำยี ภายในก็เกิดกบฏขึ้นมากมายนะครับเวลามีศึกนอกเข้ามาทีไรนี้นะครับ ก็มักจะเกิดกบฏภายในรัฐจามแทบทุกครั้ง ประเทศก็อ่อนกำลังไปทุกที ยิ่งไปกว่านั้นก็คือพวกจามเนี่ยไม่ค่อยจะรู้รู้จักประมาณตนครับพอมีกำลังขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็ ก็กลับขึ้นไปรุกรานเพื่อนบ้าน ก็เท่ากับว่าเป็นการยั่วยุนะครับแล้วเมื่อถูกเพื่อนบ้านตีแตกกลับมาทุกทีอาการก็มีแต่ทรงกับทรุดทรุดนี่นะครับลงไปตามลำดับในที่สุดก็ต้องสูญเสียอิสรภาพไป ถ้าจะถามว่าชนชาติจามนี่นะครับในบัดนี้เนี่ยอยู่ไหน ก็แบ่งออกได้ครับเป็นสองพวกด้วยกันกลุ่มหนึ่งก็อยู่ในยวนนี่นะครับเป็นจามเดิมนี่นะครับเพราะว่ารัฐจามก็ตกไปเป็นเมืองขึ้นของยวนแล้วก็ถูกเขาเรียกว่าผสมกลมกลืนกันไป จนกระทั่งกลายเป็นจามยวนนี่นะครับผสมกันไป พวกจามพวกนี้ก็อาจจะนับถือศาสนาอิสลามครับเขาเรียกว่าเป็นภาษาอาหรับนี่เขาเรียกว่าพวกบานี ส่วนจามอีกพวกหนึ่งก็อยู่ในเขมรครับแล้วก็อยู่ในประเทศไทยด้วย เรามักจะเรียกคำว่าพวกแขกครัวนะครับท่านฟังเคยได้ยินไหมครับแขกครัว ก็เป็นพวกบานีจามทั้งหมด ซึ่งกลุ่มพวกนี้นะครับก็อาจจะนับถือทั้งอิสลามทั้งฮินดูอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่พวกจามต้องสูญสลายไปเนี่ยแล้วก็ถูกยวนกลมกลืนชาติกลายไปเป็นยวน ขณะเดียวกันถ้ามาอยู่ในเขมรก็ถูกเขมรกลมกลืนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยวาระสุดท้ายของจำปาหรือว่าจามนี่นะครับในที่สุดเนี่ยก็สูญสลายไปจากโลกใบนี้นะครับ กลายเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของยวนแล้วก็เขมร อันนี้ก็เป็น เป็นตัวอย่างในอดีตนะครับท่านผู้ฟังครับว่า รัฐในอดีตซึ่งเคยยิ่งใหญ่นะครับมีอาณาเขตกว้างขวางใหญ่โตทีเดียวแต่ในที่สุดแล้วก็ ก็สูญสลายไปเนื่องจากขาดความสามัคคี มีทั้งศึกนอกศึกใน เวลามีศึกนอกทีไรศึกในก็ปะทุขึ้นมาเพราะว่าแย่งกันเป็นใหญ่ ต่างคนต่างก็อยากจะเป็นใหญ่ ก็มีกลุ่มมีพวกตั้งก๊กตั้งเหล่าขึ้นมากบฏกันขึ้นมาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของจำปาครับหรือว่ารัฐจามในอดีตที่สูญสลายไปนะครับ คราวนี้ก็มาดูอีกรัฐหนึ่งครับ ชื่อรัฐฟูนาน เขาบอกว่าถัดจากประเทศจำปามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย ถ้าจะดูแล้วก็คือดินแดนของประเทศเขมรนี่นะครับในปัจจุบันนี้เนี่ย สมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่ามีประเทศหนึ่งครับ จีนเรียกว่าฟูนาน เรื่องราวของรัฐนี้นะครับ เขาได้หลักฐานมาจากจดหมายเหตุของจีน คือจีนเนี่ยได้เขียนจดหมายเหตุเอาไว้ บอกว่ามีดินแดนส่วนนี้ครับที่เรียกว่าฟูนานเนี่ย ถ้าเป็นภาษาเขมรก็อาจจะแปลว่าภูเขา คล้ายๆกับเป็นชนชาติชาวเขา แล้วก็ชนชาตินี้ เขาบอกว่าคล้ายๆกับมีการเรียกชื่ออย่างอื่นก็มีนะครับเช่นเรียกว่าโคตบูรหรือโคตบอง ซึ่งเป็นเมืองในกฎมนเทียนบานหนังสือเก่ากฎหมายเก่าอันหนึ่งทั้งแต่ว่าหลักฐานทางเขมรนี่ไม่มีนะครับ ก็แปลกที่บอกว่าในภาคอีสานก็มีจังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับตั้งอยู่ฝั่งซ้ายขวาของแม่น้ำโขงเนี่ยเคยเป็นราชธานีของอาณาจักรโคตบูร แล้วก็มีเมืองหนึ่งครับที่อยู่ตรงกันข้ามกับจังหวัดนครพนมเนี่ย ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงก็เรียกว่าเมืองท่าแขก นะครับเมืองท่าแขกนี่ก็ ออกเสียงเขาบอกว่าอาจจะเรียกว่าเป็นเป็นเมืองที่เรียกกันว่าโคตบองก็ได้ แล้วก็มีตำนานนี่นะครับ ก็บอกว่าพญาโคตบองก็ไปล่าช้าง นะครับไปล่าช้างแล้วต่อมาดินแดนตรงแถวนี้ซึ่งมีช้างเยอะนี่นะครับก็ก็กลายมาเป็นแคว้นล้านช้าง ถ้าปัจจุบันในแคว้นล้านช้างก็คือคล้ายๆกับอาณาจักรลาวเนี่ยนะครับประเทศลาวในปัจจุบันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย กาลครั้งหนึ่งนี้เขาก็บอกว่าอาณาบริเวณนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ พูดกันมาตาม จดหมายเหตุของจีนว่าเมืองเมืองนี้เนี่ยครับเป็นอาณาจักรที่เรียกกันว่าฟูนานเนี่ย ก็มีโบราณ นะครับโบราณของจดหมายเหตุของราชทูตจีนเนี่ย เขาเขียนไว้อย่างนี้ครับบอกว่าครั้งโบราณประเทศนี้มีพระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้หญิงครับทรงนามว่า ลิวเหยแปลว่าใบสนนะครับ แล้วก็ครั้งนั้นก็มีชายคนหนึ่งชื่อว่าวันทิน วันทินนี่มาแต่ประเทศกีครับ ประเทศกีนี่เมืองอะไรก็ไม่ทราบเข้าใจว่าอาจจะมาจากอินเดียนะครับ แล้วก็มีชายคนหนึ่งชื่อโกนธัญญะ แต่ว่าเป็นเชื้อพราหมณ์หรือว่าเป็นเชื้อกษัตริย์ก็ไม่แน่ชัดนะครับก็มีนิมิตฝันไปว่ามีเทวดาประทานธนูให้คันหนึ่งแล้วก็สั่งให้ลงเรือสำเภาออกทะเลไป รุ่งเช้าโกนธัญญะก็ไปที่เทวาลัยก็พบธนูนี่นะครับดังที่ฝันเอาไว้ ครั้นแล้วโกธัญญะก็ลงเรือสำเภาแล่นเรือมาสู่ประเทศฟูนาน แล้วก็กล่าวมาถึงนาง หลิวเหยที่เป็นเจ้าแผ่นดินนี่นะครับ พอเห็นเรือสำเภาเข้ามาก็พาทหารลงเรือมาต้านทานไม่ให้คนในเรือสำเภานี่ขึ้นบก โกณฑัญญะก็เอาธนูยิงลูกธนูก็แล่นทะลุข้างเรือของนางหลิวเหยเข้าไปถูกพวกทหารชาวเมืองบางคนนางหลิวเหยก็ตกใจยอมอ่อนน้อมโกณฑัญญะจึงรับนางไว้เป็นชายาแล้วก็เอาผืนผ้าห่อหุ้มกายให้เพราะนางไม่มีผ้านุ่ง นะครับสมัยโบราณนี่ก็อาจจะถือว่า คนโบราณก็อาจจะไม่ได้นุ่งอะไรที่มันเหมือนกับคนปัจจุบัน อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นเป็นคล้ายๆกับตำนานครับ จะมีเค้าความจริงหรือไม่ประการใดก็คงไม่ไม่ทราบแน่ชัด แต่ว่าคนพื้นเมืองฟูนานในตอนนั้นก็คือเป็นชาวป่านี่แหละครับแม้ว่าจะเป็นนางพญาก็อาจจะไม่ได้นุ่งผ้า ที่โกธัญญะกับพวกยกมาเนี่ยก็สู้กับพวกชาวพื้นเมือง ชาวพื้นเมืองนี่ก็เจริญน้อยกว่าก็สู้ไม่ได้ ชาวอินเดียก็เข้ามาปกครองนะครับโกธัญญะนี่ก็คือชาวอินเดียซึ่งมาปกครองแล้วก็ได้ มเหสีนี่นะครับก็คือหัวหน้าเผ่าเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับเป็นภรรยาเนี่ย ก็จะเป็น ด้วยเหตุนี้กระมังครับที่บอกว่ากษัตริย์เขมรสมัยโบราณก็ถือเชื้อสายข้างฝ่ายผู้หญิงนี่เป็นใหญ่ สมัยที่โกธัญญะมาก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ชาวอินเดียเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศฟูนาน ก็อนุมานเวลาก็คำนวณเอาจากวันเดือนปีของกษัตริย์ฟูนานที่เสวยราชสืบๆต่อๆกันมานี่นะครับ ว่าเป็นช่วงระยะเวลาไม่ต่ำกว่าศตวรรษที่หนึ่งคือคริสตศักราชที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของอาณาจักรฟูนานนะครับ